เตะเอาขาซ้ายเตะเข้าไปทีนี้หน้าอกแม่งยุบปุ๊บ
หน้าอกยุบไปเลย
เหมือนว่ากระดูกมันจะหักพอมันยุบปุ๊บ
อืม อืม
แล้วตัวแม่งกระแทกไปกับที่นอนนี่ก็เดินตามไปที่มันเอาหัวคาที่นอนนี่ก็กระทืบหัวแม่งแม่งนักกอบกูก็นึกว่าตายแต่มันตายแล้วแหละมันตายตั้งแต่โดนดอกสามแล้ว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
คือดื้อคือเราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้
ครับ ก็คือว่าเหมือนว่ารวมหัวกันแล้วนะในความที่แบบว่าเราไม่อยากจะอยู่ต้องทำยังไง
ใช่แล้วก็ลง
ก็เลยคิดกันว่าต้องเขียนร้องเรียน
ใช่ ใช่ก็เลยเขียนโรงเรียนว่าเราจะไปแดนห้าแดนห้านี่คือเป็นแดนความผิดแดนเกเรพวกที่ไม่อยากกลับพอไปที่แดนห้าได้ไม่เท่าไหร่ไปถึงแดนห้าเหยียบแดนห้าเสร็จปุ๊บแม่งตีกันละ
ก็คือว่าต้องให้ วันนั้นเลยเหรอ
มันนั้นเลยคือมันแทงกันแบบว่าเรายืนงงอ่ะโหมันแทงอย่างในหนังเลยที่มันแทงแบบว่ามึงไม่กลัวต่อคดีเลยเหรอตอนนั้นมันเริ่มใช้กฎหมายใหม่แล้วคือแทงตายตลอดเข้าใจป่ะช่วงนั้นมันใช้แล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ กฎหมายแรงขึ้น
กฎหมายมันแรงขึ้นแล้วถ้ามีปัญหาอะไรคือถ้าเราแทงเขาตายด้วยเหล็กเนี่ยมันก็จะ
อ๋อที่เราตะลึงนี่คือมองว่าโอ้โหมึงแทงกันมึงไม่คือไม่กลัวต่อแบบว่านะใช่ไหม
ใช่ เราก็เอาเราไปขังก่อนอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์จนดูว่าที่นู่นเขาให้หัวหน้าห้องเป็นใหญ่คือว่าหัวหน้าห้องอ่ะสามารถชี้นกให้เป็นนกเจียให้เป็นไม้สามารถจะชี้ให้เราลงก็ได้หรือจะให้เราขังต่อก็ได้เขาก็ดูความประพฤติเราอ่ะเพราะเราย้ายมาพวกเกเร
อืม ครับ
แล้วสลักหลังมาเขาบอกว่างั้นมึงอยู่ไปก่อนเดี๋ยวว่ามึงประพฤติตัวดีมึงไม่เกเรกูก็จะเอาพวกมึงลงมาเสร็จปุ๊บหัวหน้าห้องค้ำให้เราก็ลงอยู่ได้ประมาณเดือนกว่ามันไม่มีอะไรเราผมก็ไม่มีอะไรไม่มีเรื่องมีอะไรที่นั่นเพราะว่าคนที่นั่นเขาต้อนรับอย่างดีก็เป็นวัยหนุ่มชุดสองก็เป็นชุดพ่วยหลังใช่
สุดท้ายก็มีชุดสองจากวัยหนุ่มมานะหนึ่งในนั้นก็มีหลังพระนครมาด้วย
เป็นอีกชุดหนึ่ง ใช่หลังพระนครพวกมาลาพันแก้วไอ้ดีมแล้วก็เป็นพวกไอ้เคชลบุรีเนี่ยคือโจทย์เรางั้นเลยคือชลบุรีมันโจทย์เราอยู่แล้วช่วงนั้นนะคือว่ากับพ่อบ้านเขาก็ย้ายมาแต่คือเขาบอกว่าถ้ามาแดนห้าเขาจะมาเคลียร์กับผมนี่แหละคุยกัน
ครับ ครับ แล้วพวกนั้นมาตกที่แดน
แดนสี่มันก็เลยไม่เคลียร์พอไม่เคลียร์ปุ๊บมันก็เป็นแผลหมอบอกว่าถ้าผมได้ข้ามมาแดนห้าเมื่อไหร่ผมก็จะมาเคลียร์มันก็เลยไม่มาเคลียร์ไม่มาเคลียร์เสร็จปุ๊บมันก็อยู่ที่นู่นแดนสี่พออยู่ที่แดนสี่ปุ๊บมันอยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันก็ทะเลาะกับคนเด็กพื้นที่มันไปเอาเด็กพื้นที่มา
ครับ
ทำไม่ดีไม่อะไรเงี้ยเขาก็เลยลุมปิดกล่อง เป็นหนุ่มชุด2มันสะเทือนมาถึงชุดแรกอยู่แล้วเขาก็เลยตีปลารวมแต่คือคนพื้นที่นั้นก็โอเคคือแยกเอาอะเขาบอกว่าผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวนะผู้ใหญ่ก็ออกให้หมดเลยถ้าผู้ใหญ่มีเพื่อนผู้ใหญ่ออกเลยนะคือถามว่าทำไมอ่ะบอกว่าเนี่ยผมจะปิดกล่องแล้วช้างไม่ต้องยุ่งหรอกมีโจทย์ช้างด้วยไม่ใช่เหรอมีโจทย์พวกเพื่อนด้วยไม่ใช่เหรอมันก็บอกว่าเดี๋ยวผมแต่งให้คือแต่งของมันนี่เรายังไม่รู้เลยหมายความว่าไงพอปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ตีก็ประมาณ17คน17คนนี่ลมตีประมาณ
อืม อืม อืม
600-700 คนได้มั้ง
โอ้โหเนี่ยฮะ
แต่คราวนี้ไอ้พวกนั้นโดนปิดเสร็จปุ๊บพอโดนตีลุมอะไรลุมตีลุมแทงอะไรเสร็จปุ๊บมันก็ย้ายมาที่แดน5นายมาเจอเรา บอกมึงไม่ต้องมาเคลียร์แล้วถ้ามึงจะเคลียร์กูมึงต้องเคลียร์กูตั้งแต่ทีแรกแล้วมึงต้องฝากมาบอกแล้วแล้วคราวนี้พอเราไปพูดกับมันเสร็จปุ๊บมันก็ไปพูดกับผอแดนมันไปพูดกับผอแดนว่าเอางี้ไหมหัวหน้าถ้าผมจะอยู่แดนเนี้ยแต่ต้องเอาชุดพวกช้างพวกแก่นอะไรย้ายออกก่อนเพราะว่าที่มาชุดแรกก็คือโจทย์ผมทั้งนั้นเลยมันก็เลยลงมาอยู่ปุ๊บลงมาได้แป๊บเดียวเองไม่ถึง10 นาทีมั้งก็โดนปิดแล้วแล้วพวกไอ้หลังอะไรพวกนี้ก็เลยรอดเพราะไอ้หลังมันไม่เกี่ยว นี่ก็เลยเอาไอ้เหลิมเด็กฝั่งพระนครออกมาคนหนึ่งแล้วชื่อตะกุ้งอ่ะคนหนึ่งหรือคนใครไม่รู้เราก็ลุมตีไอ้เชี่ยเรายืนมองมึงขนาดนี้เลยเหรอวะเชี่ยเจ้าหน้าที่มึงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ผมไม่หลังนพงษ์มีไอ้บอยดากอนแล้วก็พวกไอ้ดีไม่แก่นอะไรพวกนี้ไปที่แดนสี่กัน ไปขังก่อนได้ประมาณพักหนึ่งอ่ะแล้วก็ลงไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มีเหตุการณ์คือว่านพงษ์อ่ะเขาใช้มันไปทำอะไรไม่รู้มันอยู่กองงานเดียวกับไอ้หลัง
อ๋อคือว่าเหตุการณ์ที่หลังพระนครเคยพูดไว้ใน EP เขาถูกไหม
ใช่
นพงษ์หน้าร้านนี้คืออยู่บ้านโซยนี่แหละเป็นพ่อบ้านแบบอยู่ในกลุ่มของหัวหน้าโซยนี่แหละ
ครับ ก่อนหน้าที่เรามาแล้ว
แล้วนพงษ์เนี่ยก็อยู่ในกองงานนี้แกก็เดินมาด้านหลังผมไม่คิดอะไรนะนพงษ์หน้ารายฝั่งทนเนี่ยเดินมาถึงปุ๊บแกเตะเข้าที่หัวผมเลยปึ้ง
ครับ เฮ้ย
เตะเลยผมลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหัวหน้าแก่นลุกขึ้นมาห้ามดีมเนี่ยชกผมอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้ที่เขาบอกว่าผมเอาหินไปยืนรออะไรก็คือว่าต้นปลายเหตุก็คือมาจากไอ้ดีมไก่ลังมันผิดใจแค่คำพูดแหละแล้วพอนี้เป็นนพงษ์เขารักไอ้ดีมคือนพงษ์ก็ลุกขึ้นไปเตะหัวมัน
<coughs> เป็นไงเหตุการณ์วันนั้น ตอนนั้นที่เกิดเหตุช้างอยู่ไหน
ผมไม่อยู่คือผมไม่อยู่ตอนนั้นคือ
<coughs> ช้างไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมถูกไหม
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่คือเราสงสารน้าพงษ์พอนพงษ์ก็เป็นคนแก่พอเขามีปัญหาเสร็จปุ๊บไอ้หลังไอ้บอยดากอนเนี่ยลงมานั่งรอที่บ้านแล้วคุยกับพวกโซยว่าทำไงให้มันจบมันได้ไหมแต่พวกไอ้หลังมันไม่จบหรอกเพราะว่ามันโดนเป็นผมผมก็อายนะ
อ่าฮะ
เป็นผมผมก็ต้องทำเราก็เลยเคลียร์คุยเคลียร์มันเคลียร์ไม่ลงตัวไอ้หลังก็เอาช้อนแทงพอแทงกันเสร็จปุ๊บพวกนี้ก็ลุกเลยมันนี่หันไปจะเอ้าเฮียนพงษ์โดนนี่หว่านี่ก็เลยไล่มันไปไล่ตีมันอะแต่นี่ถือหิน
ที่ อืม อืม
นี่เลยไล่มันไปที่หน้าประตูแดน5ไอ้ประตูแดน4เขาถามว่าเรื่องมันมาจากอะไรอะไรถึงได้แทงกันอะไรประมาณเนี้ยพอเนี้ยปุ๊บเขาก็เลยให้มันต่อยกับไอ้ดีม
ครับ
ตอนนี้คือเราก็โมโหอ่ะเฮียกูก็ไม่ยอมสัตว์กูก็เลยถือหินไปที่หน้าประตูแม่งเลยเดี๋ยวเล่นแม่งหน่อยสัตว์เราก็ไม่ช้างใจอยู่แต่ถ้าเรานี่จะทำมันนี่เฟี้ยงไปแล้วนี่ก็เลยไม่ได้เฟี้ยงแล้วนี่ก็ไปต่อยกับเพื่อนมันมันต่อยกับไอ้ดีม
ครับ
นี่ต่อยกับไอ้บอยดากอนพอต่อยกันไปต่อยมามันไม่มีแพ้ไม่มีชนะหรอกเจ้าหน้าที่แม่งก็รับแดกเหมือนเดิมเตะเสร็จก็ไปขังแล้วนี่ก็โดนย้ายไปที่เรือนจำเขาพริก
โอ้โหเหตุการณ์วันนั้นก็โดนจับย้ายเลย
ยังจากวันนั้นเนี่ยประมาณ 15 วันมั้ง
ไปใครไปมั่งฮะ
ไปแค่คนเดียว
ตอนนั้นโทษเหลือเท่าไหร่แล้ว
ตอนนั้นเหลืออยู่ประมาณปีหน่อยๆที่นู่นมันไม่มีปัญหานะคืออาหารการกินมันโอเคแต่ที่นู่นเขาอยู่เหมือนพี่น้องเขาไม่มีเรื่องอะไรหรอกถ้าจะมีเรื่องก็มีเรื่องเล่นแต่มันก็ไม่มีหรอกเพราะว่าเราไปก่อนเราได้เปรียบ
คือว่าเรือนจำเปิดแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมันจะมี
เราไปแบบเปิดซิงเลยว่างั้นเถอะ
ใช่มันจะมี
อืม
ฝั่งพระนครเป็นชุดยานนาวาบางซื่อที่ไป มีคิวคนหนึ่งนี่ก็คือเป็นบ้านของฝั่งธนก็คือมีนี่ของระยองก็มีโกหลาน ก็ไปอยู่ด้วยกันกินอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีปัญหานิดหน่อยแต่คนโน้นจี้คนนี้จี้เรื่องโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันก็เลยทะเลาะกัน
อ๋อ
มันก็
ไปอยู่ได้กี่ปีฮะ
6 เดือน 6 เดือน
อย่าบอกนะก็คือว่าไม่ได้ปล่อยที่เขาพริก
ไม่ได้ไปที่เขาพริก
อ้าวเพราะอะไรฮะ
ก็ เกมพฤติการโทรศัพท์ไปตบหน้าเขาด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนจี้ แล้วก็เลยโดนย้ายไปแดนแล้วอยู่แดน3ย้ายไปแดน1อยู่แดน1ได้ไม่กี่เดือนก็ย้ายกลับมาแดน2แล้วก็วนอยู่เงี้ยอยู่ไปเรื่อยๆปุ๊บก็ขังรอย้ายก็ย้ายจากเขาพริกขึ้นไปปล่อยที่คลองไผ่มันก็จับเราย้ายไปพฤติการโทรศัพท์มันเอาเราไปขัง
เรือนจำของไผ่
ก็ไปขังอยู่ได้ประมาณ
แดนอะไรนะ
แดน 3พอแดน3ปุ๊บเนี่ยเข้าไปขังแล้วนี่ไปนอนห้องรวมก็คือนอนห้องปกตินี่ไม่กล้านอนโหแม่งพกเหล็กทุกคนเลยในห้อง
แดนสาม หุบเขาคนโฉดจริงๆนะตรงนี้
ใช่ของไผ่มันของจริงแล้วเราก็อยู่ไปได้ไปขังได้ประมาณอีกสัก2
<coughs> ครับ
อาทิตย์นั่งกินข้าวอยู่มันมีคนสติไม่ดีอยู่คนนึง
ครับ
น้าผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นโรคจิตเขารับยาประจำอยู่มีใบบ้าแต่เขามาขังห้องเดียวพวกนี้นั่งไปนั่งมานั่งกินข้าวเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนั่งกินเสร็จปุ๊บแม่งลุกขึ้นมาปุ๊บถามนะทำอะไรผมแม่งมองหน้าก็ด่าแม่กูก็ถามใครด่านะบอกไม่มีใครด่านะน้าได้ยินจากใครอ่ะแม่เอาผ้ากำม้ารัดคอเลยรัดคอเพื่อนเนี่ยอยู่ยากที่นั่นอ่ะถ้าไม่ช่วยกันจะตายแน่นอนที่นู่น
ครับ อืม อ๋อคือว่าถ้าไม่ได้พวกเราช่วยนี่ก็คือว่าตายแน่นอนนะ
ใช่เพราะมันที่นู่นแม่งเถื่อนลงมาข้างล่างก็นอนไม่ได้พักเดียวพอนี้ลงมาได้มาถึง10 นาทีนอนอยู่แม่ลูกดัมเบลตีหัวใช่
นี่ก็อีกหนึ่งคนนะที่บอกว่าคลองไผ่เนี่ยคือสุดจริง
แม่งสุดจริงเพราะนี่ไปขังยันปล่อยเลย
นะ และสุดท้ายแล้วก็ได้ปล่อยป
ได้ปล่อย 51 11 มกราคม
ี นะฮะ
51
ก็ปล่อยที่คลองไผ่
ปล่อยคลองไผ่
เอาล่ะทีนี้อยู่ทั้งหมดเนื้ออะไรฮะรอบนั้น
7 ปีครับใช่
<coughs> โทษ 7 ปี 6อยู่ไป7 ปี
ใช่ได้อภัยมา6 เดือน
สุดท้ายแล้วก็ปล่อยมา
แล้วก็ปล่อยออกมา
ครับออกมารอบนี้เป็นไงฮะความคิด
ก็ยังเหมือนเดิมก็คือยังกลับไปยุ่งกับวงจรนี้อยู่ อยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนก็เกณฑ์เข้าไปอีกก็เหมือนเดิมตัดมา5 ปี 3แล้วมาต้องกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
ก็เหมือนเดิมนะไปที่เรือนจำ
ก็บางบ่อ
บางบอนแดน
กลับไปที่เดิมแดน
5
5นี่ก็ไปเจอใครเจอมดเอ็ก
เจอมดเอ็กบางแค
ใช่
รอบนี้นะเข้าไปวันแรกเลย
ไปเจอมดเอ็กแล้วก็ไอ้เก่ง
เก่งปิยะ
แล้วก็ไปเจอไอ้ทูเจอยุ่นก็คราวนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นพวกไอ้อาร์ตโอรสก็ไปอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกมันเอ็กอะไรมันก็อยู่ข้างล่างนี่ก็เลยแยกขึ้นไปข้างบนแยกขึ้นไปปุ๊บเรามีชื่อของเรามาแล้วคือของเราก็แน่นอนแล้วตอนนี้คือเราก็ได้ทุกที่อ่ะพอเราย้ายไปหลายเรือนจำใช่ป่ะแล้วก็ปล่อยออกมาปุ๊บ เราก็มาสร้างชื่อสร้างอะไรที่บางบอนใหม่ก็อยู่ไปประมาณ 2 ปีกว่าไปเจอพี่ที่วัดเป็นลูกพี่เก่า
อืม
เราก็ไปอยู่กับเขาเขาจำเราได้เขาก็เลยเอาเรามาอยู่เขาไปเรื่อยจนแบบว่าคือไว้วางใจเราอ่ะเขาก็เลยมอบหน้าที่ให้เราทั้งแดนพี่วัดเขาก็ดันให้ทุกอย่างผมกลับมารอบนี้คือเมื่อก่อนผมไม่มีชื่อไม่มีอะไรพี่ผมก็บอกเขาว่าผมไม่มีชื่อไม่มีอะไรนะแต่คือผมกลับมารอบนี้คือตบต่อหน้าทุกคนใครที่มีปัญหานี่ตบแม่งเลยเพราะเขามอบหน้าที่ให้เราแล้วให้เราอยู่
ครับ อืม มอบอำนาจให้เราแล้วเราต้องใช้ให้แบบว่า
ใช่เรา ใช้คุ้มพอเราได้มาจากตรงนั้นปุ๊บเราก็สาดแม่งเลยทืบแม่งมั่งตบแม่งมั่งหลังมาก็เริ่มรู้จัก ชื่อแม่งก็เริ่มดังออกไปข้างนอกแล้วคือเนี้ยมันก็มีพวกมันไม่ได้โจทย์หรอกเขาชื่อเราดังอะไรเสร็จปุ๊บเนี้ยมันก็จะมีพวกคุกเสพย้ายมาอย่างเงี้ยมันมีใบสั่งมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วจะมาฝากพี่ทืบนี้ให้หน่อยพี่ทืบนี้หน่อยผมส่งรูปให้ที่บางวันมันใช้โทรศัพท์ได้
อืม อืม ก็คือว่าเรามีนกเรา
มันก็โทรมาใช่เรามีอยู่
มีโทรจิต
ใช่เราก็ใช้มันก็จะส่งรูปมาให้เราพวกเสพ
ก็คือว่าข้างนอกใช่ไหม
ใช่ข้างนอกส่งมาปุ๊บ
พวกข้างนอกส่งมา
เราก็จัดให้มันเราก็ทืบแม่งทุกวันอ่ะจนพี่แม่งร้องเลยบอกว่ากูให้นะมอบหน้าที่ให้มึงแต่ไม่ใช่หน้าที่กระทืบเขาอย่างนั้น
ก็คือว่าเวลากระทืบทีนี่คือว่ากระทืบแบบว่าเละเลยไหม
เอายับ แล้วก็มาเจอเอ็กคนหนึ่งได้เอ็กเป็นเพื่อนแล้วก็ตีคู่กับแม่งเลยยาวๆมีอะไรก็สองคนก็ทะเลาะแม่งทุกวันอ่ะ
อืม ทะเลาะทุกวันเลยทะเลาะเรื่องอะไรมั่ง
เรื่องนมมั่งเรื่องหาอะไรมั่งไม่รู้
โอ้โหนี่คือเรื่องใหญ่กันแล้วนะกับบนเอ็กนะเรื่องอะไรนะเรื่องนม
เรื่องนม
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ไอ้เหี้ยแค่นมกล่องเดียวเอง
เรื่องนม นมกล่องเดียวนะ
ทะเลาะกับแม่งเนี่ยแม่งเหรอนี่ไปเนี่ย
ได้ข่าวมาถึงขนาดว่าจะไฟกันเลยถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะขอจากปากช้างใหญ่เนี่ย
มันก็เป็นเรื่อง ธรรมดามันหาว่านี่ไปตะคอกอะไรมันแต่มันก็ตะคอกอะไรเนี่ยต่างคนต่างตะคอกกันแหละก็ไม่มีอะไรก็จะฟาดกันเฉยๆแล้วก็แต่เพื่อนกันอ่ะเราจะไปทำอะไรกันเราพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็ดีกันละแล้วก็อยู่ด้วยกันไปอยู่กันมาก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรจนในเช่นเนี่ยไอ้ย้ายแดนมั้ง
อืม
ย้ายไปแดน3ไปแดน4เนี่ยย้ายออกไปก็เหลือนี่คนเดียวไอ้เหี้ยคันนี้เหลือคนเดียวทำไงอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครเดินเป็นเพื่อนแล้วเอาใหม่ก็เปิดตัวใหม่เอาใหม่
อืม วางหมากใหม่
คือเล่นแม่งใหม่เดินหมดเอาใหม่หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งคือเด็กในบ้านอ่ะ
เด็กในบ้านก็คือว่าเด็กในบ้านเราทั้งคู่เลยถูกไหม
ใช่ทั้งคู่เลยเราก่อนที่จะมาอยู่กับเราเราก็บอกว่าถ้ามึงมาอยู่กับกูมึงรู้นะว่าอยู่บ้านกูแล้วเป็นยังไงอยู่กินข้าวอยู่ด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันถ้าต่อยกันเองใครเริ่มคนนั้นจบแล้วมึงไม่สามารถที่จะแยกออกจากบ้านกูไปได้ถ้ามึงออกจากบ้านกูมึงก็ต้องโดนอีก3 ทีแต่มันมีอยู่คนหนึ่งไอ้ธเนศคุ้มวงแล้วมันก็มีคนหนึ่งก็คือเป็นไอ้ทิ้งไม่รู้จักกันแหละแต่มันก็มารู้จักกันตอนหลังคือมาอยู่ในบ้านนี่แล้วคราวนี้มันมีปากเสียงกันไอ้คนจะดูโทรทัศน์ไอ้เหี้ยเนี่ยก็ไปแกล้งเขาคือไปยืนบังยืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้ทิ้ง มึงหลบไปดิกูจะดูโทรทัศน์ไอ้ทิ้งบอกกูไม่หลบมึงทำไม แม่ก็แต่มันนอนอยู่ข้างนี้นะมันนอนอยู่นู้นนี่นอนนี่แล้วไอ้ทิ้งอยู่นู่นแม่ก็เลยกระโดดข้ามนี่ไปกูก็ยืนมองหน้านั่งมองหน้าไอ้คิดแม่งอะไรของพวกมึงวะเนี่ยพอมันข้ามนี่เสร็จปุ๊บแม่งก็ต่อยกันเพื่อปล่อยให้มันต่อยกันให้เสร็จเลยพอมันต่อยเราเสร็จปุ๊บถามจบยังบอกจบแล้วกูบอกมึงว่าไงตั้งแต่วันที่มึงเข้ามาอยู่บ้านกูวันแรกใครเปิดก่อนคือวันนั้นโดนแล้วที่มึงกระโดดข้ามกูไปเนี่ยมึงเห็นกูเป็นพ่อบ้านหรือเปล่าใครเริ่มมันก็บอกมันเริ่มมึงขัดอกเลย
ครับ
ถามมึงพร้อมไหมเนี่ยบอกพร้อมนี่เตะทีแรกแม่งก็กระเด็น
หงายหลังไปเลย
นะ ใช่พอทีที่สองปุ๊บบอกไอ้เน่มึงไหวเปล่าบอกไหว
แล้วก็เด้งขึ้นมาอีกใช่ไหม
เด้งขึ้นมาขัด
อืม ขัดอีก
แม่งบอกไหวพอไหวปุ๊บนี่เตะตุ้มคราวนี้มันไม่หายใจแล้วหายใจไม่ออกมันขัดขัดอ่ะแล้วมันฝืนขึ้นมาบอกทีที่สามมึงรับไหวเหรอทีที่สามหนักมากนี่เตะเข้าไปอ่ะเตะเอาขาซ้ายเตะเข้าไปทีนี้
อืม อ่า
หน้าอกแม่งยุบปุ๊บ
หน้าอกยุบไปเลย
เหมือนว่ากระดูกมันจะหักอ่ะพอมันยุบปุ๊บ
อืม อืม
แล้วตัวแม่งกระแทกไปกับที่นอนนี่ก็เดินตามไปที่มันเอาหัวคาที่นอนนี่ก็กระทืบหัวแม่งแม่งนักกอบกูก็นึกว่าตายแต่มันตายแล้วแหละมันตายตั้งแต่โดนดอกสามแล้ว
แข้งปิดวิญญาณเนี่ยไปตั้งแต่แข้งที่3แล้วถูกป่ะก็คือพึบไปเนี่ยคือว่าดูแล้วเครื่องมันดับแล้วความที่เครื่องดับหัวมันหงายไปแล้วนอนบนที่นอนถูกไหม
สองสามนี่แหละ เราไม่รู้ไงปากเขียวปากซีดหมดแล้ว5
เฮ้ย
นาทีอ่ะมึงสมควรที่จะต้องรอดปะล่ะแล้วก็มีคนใหม่คนหนึ่งแม่งเก่ง
ครับ
มาไปปั๊มหัวใจให้ไปผายปอดให้
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
CPR ปั๊มหัวใจผายปอดให้
อืม
บอกพี่ตายแล้วนะ แม่ก็เลยปั๊มอีกทีหนึ่งบอกพี่ผมช่วยอีกทีหนึ่งมันก็เลยปั๊มให้แล้วผายปอดให้
โอ้โห
อยู่ๆแม่แบบว่าสำลักอ่ะแบบว่ามันพุ่งออกมา
อย่างนี้ใช่ไหม
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วแต่นี่ไม่
วินาทีนั้นที่ได้ยินคำว่าตื่นแล้วเป็นไงตอนนั้นความรู้สึก
ได้ฟังอะไรแล้วเราฟังอย่างเดียวคือว่ากูต่อเรียบร้อยแล้วแหละเช้ามาลงขังมาพี่เกียร์แม่งบอกว่าอะไรวะเจ้าหน้าที่อ่ะบอกช้างตายแล้วนะถามอะไรพี่อะไรใครตายบอกคนที่มึงเตะเมื่อคืนนี้กระดูกแทงปอดตาย
อืม
ยันไม่งานเข้าไอ้สัตว์เราก็นั่งหน้าซีดอ่ะเราไม่ได้คิดว่าพี่ปั่นหรอกความที่เราสงสัยอ่ะเราอยากจะรู้ว่าแม่งตายจริงแต่ไม่ตายจริงเราก็เลยให้น้องอ่ะที่อยู่หน้าประตูไปที่พบแดน6ไปถามว่าไอ้ธเนศคุ้มวงอ่ะเป็นไงบ้างบอกพี่ก็ตื่นแล้วนะแต่พูดไม่รู้เรื่องเดินพูดคนเดียวยิ้มคนเดียวว่าไอ้เหี้ยแล้วพี่เกียงบอกกระดูกที่ปอดใครอ่ะ
แล้วใครอะ
แม่งหลอกนี่
อ๋อตกใจเลยนะ
ไอ้เหี้ยเราก็คิดว่าเอาไอ้เหี้ยกูต้องต่อแล้วแน่นอน
อืม
เนี่ยได้พี่เกียงแม่งปั่นนี่หลังจากนั้นได้ไม่เท่าไหร่ก็ย้ายจากห้อง15ลงมา3/4ย้ายมากับมีลูกชายอยู่คนหนึ่งไอ้เจมหน้าลายเห็นไหมที่อยู่เนี่ยเมื่อก่อนตัวมันยังไม่เป็นยังไม่มีลาย
อ่า
นี่เอามาเลี้ยงแล้วก็ปั้นมันนะปั้นมันเสร็จปุ๊บก็เอามาลงมาห้องด้วยแล้วก็ไปกระทืบมัน
อืมเป็นลูกชายเราแท้ๆ แล้วก็เป็นคนเอามันลงมาอยู่ที่ห้องเราด้วยแต่สุดท้ายไปกระทืบมันเรื่อง
เรามาเลี้ยงอะไรเงี้ย ก็เรื่องของกินอะไรประมาณเนี้ยเราให้มันตักนิดเดียวมันจะตักให้มันเป็นขันเลยมันเหมือนเราอ่ะมันว่าเราอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วคือเราขอให้ตักหนมให้กูหน่อยดิถ้วยแค่นี้
เหมือนประชดอ่ะมันก็จะ ใช่
ก็เอาแค่นี้พอแต่สิ่งที่มันเราได้มาคือขันเบ้อเร่อเลย
ใช่ มึงบอกว่ามึงว่ากูบ้าแดกอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเราคิดอย่างนั้นถูกไหม
กูบอกว่า มันก็เลยบอกว่าไอ้เจมมึงคิดสมัยนะมึงบอกคิดอะไรพี่อ่ะงั้นไม่เป็นไรมึงแดกให้หมดเดี๋ยวถ้ามึงแดกไม่หมดกูจะกระทืบมึงให้หมดเลย
อืม
แม่บอกพี่ผมไม่ไหวแล้วแม่ก็คาอยู่ที่ปากครับกูเลยบอกมึงกินหมดปะล่ะบอกไม่หมดแหลมรับไหวเหรอบอกรับไม่ไหวก็ต้องรับพี่
อ่าฮะ อืม
โอ้เตะแม่งเนี่ยเตะเอาหน้าอกเหมือนที่เนตโดนอ่ะ
อีกแล้วห้าอกอีกแล้วฮะ
3 ทีเหมือนกันแต่ที่นี่รอดแต่นี่กินข้าวไม่ได้ประมาณอาทิตย์นึงหลังจากนั้นได้มาเท่าไหร่ก็ย้ายกลับขึ้นข้างบนก็ไปกระทืบเขาอีก
อืม เรื่องเกิดจาก
เรื่องที่นอนนั่นแหละก็คือคนใหม่แหละอย่างว่าคนใหม่เข้ามามันไม่มีบ้านอยู่แล้วไอ้คนเก่าที่อยู่ในห้องเรามันมีบ้านและอย่างที่เข้าห้องนี่มามันก็ไม่มีใครกล้าเข้าห้องนี้หรอกนอกว่าจะเสมียนจะจับยัดเข้ามาก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือเสมียนแดนเขาจับยัดเข้ามาผมถามว่ามึงยัดมาทำไมบอกห้องมันเต็มช้างไปขึ้นมาปุ๊บมันก็มีปัญหากันในบ้านนะนี่ฟังแล้วแม่งพูดต้นตีนอะไรไม่รู้พูดแบบว่าคนต้นตีนอ่ะ
คนใหม่ใช่ไหม
อีกอย่างหนึ่งเพื่อนนี้มันก็ไม่ชอบอยู่แล้วด้วยแล้วอีกคนนึงก็คือไอ้เหี้ยท็อปยมทูตมันบอกว่าให้ไอ้เหี้ยเนี่ยร้องเพลงเลยแม่งก็ให้ร้องแล้วคราวนี้มันร้องอ่ะแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันง่วงนอนแม่งก็ไปนอนจะกระทืบเขาอีกบอกช้างมึงจะกระทืบเขาโอ้โหมันกดต้นตีนมันไม่ยอมร้องเพลงกฎห้องเราถ้ามึงเข้ามามึงก็ต้อง3 เพลง
คือเป็นกฎที่เราตั้งไว้
ครับ ใช่คือมึงจะเข้าห้องกูมึงก็ต้อง3 เพลง
อ่าฮะ
มึงเข้ามามึงก็ต้องร้องถ้ามึงไม่ร้องมึงก็ไม่ได้อยู่หลังจากนั้นได้ประมาณสักเดือนกว่าๆก็อยู่ปกติก็มีรายชื่อปล่อยอภัยมา
ออกมากี่เดือน
4 เดือน
โอ้โหรอบนี้นานกว่ารอบที่แล้วเดือนหนึ่งนะได้4
ใช่
เดือนแล้วก็เข้าอีกในค
ใช่ เข้าไปอีก
ดี
เข้าไป ที่แรกเลยคือโดนจับที่แรกเลยเป็นโดนจับที่โรงพักตลิ่งชันเขายัดเสพให้เราแต่เราเสพจริงแหละเราก็โดนส่งไปที่แดน13ที่ลาดยาวได้นะประมาณ3 วันนี่ก็ประกันออกมาประกันออกมาเสร็จปุ๊บได้มาอีก3 วันนี่ก็เก่งเข้าไปอีกคราวนี้ไปที่
ทีนี้
เรือนจำนนทบุรีใช่ครับ
แล้วทำไมเพราะอะไรฮะถึงไปโดนที่เรือนจำ
อ๋อเมื่อก่อนผม
นนท์ส่งไปเรือนจำนนท์
ที่นี่ผมอยู่ไม่ได้แล้วไง
ก็เลยย้ายไป
กลับไปอยู่แถวบางบัวทอง
อยู่แถวบางบัวทอง
แถวพวกซอยแก้วอินอะไรเนี่ยใช่แถวนั้นก็อยู่แถวนั้นได้ก็นานอยู่เหมือนกันอยู่ได้ประมาณ3 เดือนนานแล้ว
นานอยู่เหมือนกันเราก็นึกว่าเป็นปี2 ปี3 เดือนนานแล้ว
ก็เข้าไปที่เรือนจำนนท์ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปก็ตำรวจมันก็ซ้อมแล้วมันซ้อมนี่เพราะนี่ขี่รถหนีมันพอหนีมันเสร็จปุ๊บมันก็กระทืบอะไรเราเงี้ยดูไม่ได้เลยมันก็จับยัดเป็นเสพแล้วเนี่ยประกันออกมาแล้วก็อีก3 วันก็โดนจับเป็นคดีจำหน่ายร่วมกันจำหน่ายจากที่ประกันออกมาจากเสพอ่ะอีก3 วันก็โดนร่วมกันจำหน่าย
ที่นนท์ที่บางบัวทองเหมือนกัน
ใช่วันนี้
ทีนี้เท่ากับมีจำหน่ายกับ1เสพ
ใช่แต่เสพไม่มีงานนะมีแค่ร่วมกันจำหน่าย
จำหน่าย ร่วมกันจำหน่าย
ตัดสินมา9 ปี
ทีนี้เป็นเรือนจำที่เราไม่เคยไปอยู่ก็คือเรือนจำนนท์
ใช่ใช่ใช่แต่เรือนจำมันนี่คือผมไม่เคยไปอยู่ไม่เคยได้ไปเหยียบ
ถูกไหม
<coughs> แล้วจะบอกว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งก็คือเปียกหน้าลายผมย้ายไปเข้าไปเรือนจำนนท์วันแรกผมก็ไม่ได้เข้าไปแดนไหนผมก็เข้าไปนอนห้องรับแรกรับเช้ามาปุ๊บผมก็ให้คนไปเรียกไอ้เปียกไอ้เปียกก็มารับก็มารับเสร็จปุ๊บก็มาอยู่กันมันมีทั้งโจทย์ทั้งเหี้ยอะไรยืนอยู่มองกันด้วยมันก็ไม่อะไรหรอกเขาไม่กล้าอยู่แล้วคือเรามีชื่ออยู่แล้วก็คือจะทำเรามันก็ต้องคิดหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ให้นี่อยู่แล้ว
เราไม่ได้แซ่โบแซ่เบ
ใช่เราอุตโม
ก็รู้อยู่แล้ว
เคยได้ยินไหมล่ะ
สนธิอุตโม
ใช่เราก็บอกว่าอุตโมเนี่ยมึงได้ยินไหมล่ะมันก็อยู่ไปปกติเนี้ยก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันไปเรื่อยๆอยู่กันไปเรื่อยๆแค่นี้คือเด็กพื้นที่อ่ะพวกนี้แบบว่าอะไรอ่ะหากินบนหลังคนอื่นเขาอะเห็นแก่ตัวเห็นใครมีไม่ได้ที่นู่นเป็นแบบนี้นะเรือนจำนนนะ
อืม ครับ สมมติ
เนี่ยเอายาเข้า
ช้างเอายาเข้าปุ๊บแล้วผม
แกก็เอายาเข้าแต่พอนี้เปิดตุ้ม
เปิดนี่คือหมายถึงเอายาออกมาขายเนี่ย
คือ ขายเนี่ยขายทั่วเลยปุ๊บแม่งก็ขายเหมือนกันพอมันเกมปุ๊บมันบอกนี่มันเป็นแบบนี้แล้วคือมันก็มีปัญหากันมาตลอดที่มีปัญหากันคือบ้านเราน่ะไปตีกับเขาทุกอาทิตย์ก็มีเรื่องยาด้วยเรื่องเอาเด็กในบ้านเราไปทำไม่ดีด้วยแต่นี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกเพราะว่านี่ให้ในบ้านนี่ปล่อยเลยคือนี่ก็ปล่อยให้พวกมันเล่นกันทุกวันทุกอาทิตย์นานๆนี่จะมีสักทีนึง
เรื่องอะไรฮะที่จะมีสักทีหนึ่ง
คือส่วนใหญ่นี่ก็จะอยู่ข้างหลังมึงจะมีเรื่องอะไรอ่ะมึงบอกกู ถ้ามึงสู้ไม่ได้เดี๋ยวกูไปแต่ถ้ามึงสู้ได้กูปล่อยหลังจากชุดที่เปียกไปปุ๊บเนี่ยมันไม่เหลือใครละเหลือนี่คนเดียว
ครับ
เหลือนี่แล้วเหลือไอ้บอล นี่ก็ปล่อยนี่ก็สร้างตัวใหม่อ่ะเริ่มสร้างเยอะๆเยอะๆขึ้นเงี้ยในบ้านเราแม่งฝั่งธนก็ย้ายไปเยอะประมาณ100 กว่าคนได้มันมีทั้งเด็กมีทั้งเอาไม่เอามันก็มีหมดแล้วก็เลี้ยงแม่งพอเลี้ยงไปปุ๊บอันเนี้ยไอ้เด็กพวกนี้เราดูแลไม่ถึงหรอกคนเป็นร้อยเราจะดูแลถึงเหรอมันไม่มีปัญหามาเรายังไม่รู้เลยมันไปแอบเซ็นยามาสูบแล้วมีปัญหามาทวงอ่ะถ้าเขามาแจ้งเราเราก็จะจัดการให้แต่เขาไม่แจ้งอ่ะคือเขามากระทืบอยู่ๆนี่ก็ไม่ให้กระทืบหรอกพอเขามากระทืบเรานี่ก็ให้ในบ้านกระทืบแม่งเลย
ครับ อืม ครับ
คือนี่ก็ไม่ยอมนี่ก็ใส่กับแม่งเลย ล่าสุดที่นี่โดนไปโดนขวดมั้งแล้วขวดเอ็มร้อยเฟี้ยงที่นู่นแม่งมีแต่เอ็มร้อยเหล็กหายากมากแม่งเอาขวดเฟี้ยงอย่างเดียวแม่งเฟี้ยงแบบโดนเฉียวหูเฉียวตาหมดอะที่นู่นมัน นายเขาให้มันนะเด็กพื้นที่อะแต่คือเขาให้ไม่ถูกหลักคือเราจะให้อะถ้ามึงดีก็ดีถ้ามึงไม่ดีก็มึงก็ไม่ดีมึงไปให้มันไม่ดีปุ๊บเนี้ยแม่งเหมือนได้ใจเหลือง
แล้วสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่เราเอาเข้ามาแล้วเราไม่แบ่งให้มันอย่างเงี้ย
ผลประโยชน์
ใช่เวลามึงเอาเข้ามามึงยังไม่แบ่งกูแล้วกูสมควรจะต้องไปแบ่งมึงว่าแต่เมื่อมึงมาเวียกูกูก็จัดให้นี่ยังให้แม่งกระทืบทุกอาทิตย์อ่ะมีปัญหาทุกอาทิตย์กระทืบไปกระทืบมากระทืบแม่งทุกอาทิตย์ตอนนี้มารู้จักอ่ะไอ้บ้านเรวดีบ้านเรวดีแล้วก็มีโอ๊ตไอโอ๊ตที่บ้านบางตลาดพวกนี้จะซีกันละบางตลาดเรวดีบ้านฝั่งธนบ้านปากเกร็ดก็จะอยู่ในเครือเดียวกันแต่มันจะมีบ้าน
อืม
บางกรวยอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ถูกกันมันก็มีถูกด้วยมีไอ้ป๊อกมีเรื่องกับแม่อยู่นะล่าสุดจะยกพวกตีกัน
เรื่องอะไรฮะ เรื่องอะไร
เรื่องยาค่ายามาลำมาเอายามึงมาเอาไปได้แต่เวลาที่ถึงจะมาจ่ายอ่ะมึงไม่ยอมจ่ายกู
อื
แล้วแถมมึงพูดบทส้นตีนอีก
ม เราไปทวงเขาเขาพูดว่าอะไรฮะ
ไม่ใช่
ไม่ให้
มีอะไรปะล่ะ
โอ้ย
เราก็ให้ในบ้านเราก็เล่นแม่งเลยมีมันก็มีเยอะมันก็โดนในบ้านเนี่ยทุกคนอ่ะมันจะมีบางบัวทองบางบัวทองเมื่อก่อนนี้ก็ย้ายไปที่นั่นแหละบ้านบางบัวทองก็โดน บ้านไซม้าก็โดน แต่มีคนหนึ่งที่นี่ทำที่นู่นอ่ะเกือบตายเหมือนกัน
ใครฮะมันเป็นไงฮะเรื่อง
ก็หลังจากที่มันมีแผลอะไรกับพวกนี้จบไปหมดแล้วนี่ก็อยู่นิ่งละเพราะนี่อยู่ข้างหลังละนี่ก็จะไปนั่งเล่นหมากรุกตอนคืนอ่ะพอนี่สูบยาอะไรเงี้ยประมาณตี 2 ฝ่ามันนั่งสักกันยันตี 2มันสักเสร็จปุ๊บมันก็ปิดไฟกูก็มองหน้ามันถามว่ามึงปิดไฟเรื่องอะไรมึงสักเสร็จแล้วมึงก็ลงนอนไปเลยล้างตัวอาบน้ำนอนไปแม่งมองหน้าแบบว่าใช้สายตาที่แบบว่าไม่ดีอ่ะไม่ถามมึงเป็นควยอะไรเปล่าบอกไม่มีอะไรพี่ ไม่เป็นไรแป๊บนึงเดี๋ยวกูรอกูเล่นหมากรุกสิก่อนกูก็เลยเล่นหมากรุกไปเรื่อยๆสองคนกับบอลเล่นไปเสร็จปุ๊บเลยลุกขึ้นมาถามว่ามึงปิดไฟทำไมบอกผมสักเสร็จแล้วผมก็ปิดเลยพี่อ้าวแล้วคนที่อยู่ในห้องอ่ะเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะเขานั่งเล่นกันอยู่เขาไม่มีคนนอนก็มีมึงไม่เกี่ยวกับมึงไม่ใช่เหรอเพราะห้องนี้ก็เปิดไฟตลอดมึงมีสิทธิ์ที่อะไรมาปิดไฟแม่งเถียงเถียงนี่ก็ทืบแม่งแบบว่าเละเลย
อ่า อ่า อ่า
ทืบจนหัวแม่งบวมอ่ะหัวแม่งบวม UFO เกือบตาย
โอ้โห
เช้ามาก็ลงไปหาพ่อบ้านมันพ่อบ้านมันบอกว่าไม่เป็นไรก็คือว่าเด็กมันปากไม่ดีนะ
เนี่ยฮะ
เกือบตายใช่ไหมหัวบวมเลยแล้วก็หลังจากนั้นได้อีกประมาณ 3-4 วันก็มีปัญหาอีกตอนนี้ก็เป็นพวกเรื่องกระเทยน้องเรามีเมียเป็นกระเทยแต่พอมันเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอยู่กับน้องเราแต่พอมันอยู่กับน้องเราเสร็จปุ๊บมันไปอยู่กับคนอื่นแต่คือยังเป็นผัวเมียกันอยู่อย่างนี้นะแล้วก็ว่าน้องเรารู้น้องเราก็มาปรึกษาเราว่าพี่ทำไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตีกันอีกรู้สึกว่าจะเป็นไอ้บอยมั้งไทมามั้งไอ้บอยไทมาหรืออะไรอ่ะตีกันทุกอาทิตย์ที่นั่นอ่ะแล้วตีจนแบบว่าเจ้าหน้าที่แม่งเยียวลาก็ได้ประมาณอาทิตย์ตัวฝ่าก็มีปัญหาอีกเจ้าหน้าที่อ่ะคือมาจับยาเรามีคนจี้ขึ้นไปว่าเรายาเข้ามาบนห้องแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะมันก็มาจี้จับเราก็ไม่รู้แต่เราก็ด่ามั่วไปอ่ะ
ครับ
เราด่าแม่งรวมเลย พวกมึงเนี่ยเวลากูมีให้พวกมึงก็ดีพอเราไม่มีให้พวกมึงก็มาหาว่ากูไอ้นี่ไอ้เหี้ยพวกมึงเอาไงอะไรประมาณนี้ก็คือด่าแม่งเลยหลังจากนั้นมาได้ประมาณ 3-4 วันเราก็รู้ว่าจะโดนย้ายเรือนจำแรกก็คือสระบุรีคุกเปิดใหม่ เรารู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่จะย้ายเราเราก็ไปรวมตัวกันพี่นัทเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนิสัยเขาดีมากดีมากพี่นัทอะถามว่าพวกมึงอะไม่ได้อยู่ห้องนี้ไม่ใช่เหรอมึงไปทำเหี้ยอะไรกันอ๋อพี่ผมรู้ว่าผมจะโดนย้ายผมก็กะว่าจะไปทีเดียวให้หมดเลย
ครับ อ๋อ
แล้วมึงเอาเหล็กขึ้นมาทำไมอ้าวพี่ผมก็ป้องกันตัวเองนะเนี่ยมันมีปัญหาอยู่อ่ะเราก็ต้องติดตัวไว้ตลอดอ่ะเราก็เหล็กขึ้นมาไว้ด้วยได้ประมาณ3 วันย้ายเรือนจำแล้วก็ย้ายไปที่ลาดยาวย้ายมาจากลาดยาวอีกย้ายมาที่แดน5ก็ขังประมาณเกือบ9 เดือนขังที่แรก3 เดือนขังที่2นี่คือเสพคือนี่อะไรเกมเสพที่นู่นไงเยอะ
ไปโดนตรวจ ตรวจฉี่เจอใช่ไหม
ใช่นี่เอาวันแรกนี่ไม่ได้เอายามาเพราะว่ายาหมดนี่ก็เลยย้ายมาที่ลาดยาวแล้วยามันหมดรีบไม่ได้เอาเข้ามาแล้วคราวนี้นี่ย้ายมาลาดยาวแดน5ปุ๊บเป็นพี่สุรินทร์เจ้าหน้าที่อ่ะเป็นผอแดนอ่ะเขาบอกว่ามึงมาที่เนี่ยมึงอย่ามาเอายาเข้านะแม่เขาดูได้ไงวะไอ้สัตว์เขาบอกว่าผบกที่นู่นเขาฝากมาแล้วฝังด้วยเขาบอกว่าพี่คือผมไม่ได้เอาเข้ามาเดี๋ยวกูตรวจเยี่ยมพวกมึงก่อนดีกว่าว่ามีไหมแม่ก็ตรวจแม่ก็ไม่มีหลังจากนั้นอีกประมาณ2 วันกูเอายาเข้าแม่งเลย ขายเพื่อที่จะเอาเงินมากินแล้วก็โดนขังเข้าไปอีกโดนแสบเข้าไปอีกขังไปอีก3 เดือนขังให้เจ้าฝ่ายพอใจอ่ะเขาถึงให้ลงขังแล้วก็ไปลงแดนคือแดน3ได้ประมาณ2 วันในบ้านเรามันมีเรื่องแต่นี่ยังไม่รู้เลยว่าในบ้านมีเรื่องแม่งไปตบเขาไปตีเขาอะพอมันตบเขาเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งเข้าบ้านเลยนี่ก็ไม่ได้อะไรเพราะนี่เดินไปแล้วมีบอยท่าพระแล้วก็มีนี่แล้วมีไอ้ชัยมีอยู่หลายคนเหมือนกันอะมารับเนี่ยไปซื้อขนมกินซื้อน้ำกินอะไรเงี้ยอยู่แม่งดิ่งเข้ามาแม่งจะเหล็กแทงอะ ถามว่าเรื่องอะไรกันเนี่ยว่าเมื่อกี้ในบ้านมึงตบหน้าในบ้านกูอะไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะลงมาจากซอยเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรเนี่ยก็ที่แม่งก็เลยรวบไปหมดเลยแม่งก็เอากูกลับขึ้นไปขังใหม่อีกทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะขังมาปุ๊บก็ไปขังที่แดน5แล้วกลับมาใหม่แต่ที่แดน5ก็ไปกระทืบเขาอีก
เรื่องอะไรฮะ
พูดไม่ถูกหูจำไม่ถูกหูแล้วก็กระทืบแม่งเลยก็ขังไปเรื่อยๆขังแล้วก็ลงขังแล้วก็ลงได้ประมาณ 2-3 รอบก็ลงมาที่แดน3กลับมาใหม่ที่แดน3อีกนะก็อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรก็อยู่ไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้มีเรื่องมีอะไรอ่ะพอตั้งแต่เรามีลูกมานี่เราก็เริ่มตัดออกมาแล้ว
ความที่เรามีลูกมาก็เริ่ม
เริ่มจะละ
ลดลงนะ
เริ่มอยู่ตัวแล้วไงก็กลับไปขังแม่งใหม่อีกเสพเราก็เสพแม่งอีกแล้วก็ไปขังอีกคราวนี้ก็ไปที่แดน7ไปสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัวที่แดน7ใหม่ก็ยังทำเหมือนเดิมเอายามาขายสูบยาเหมือนเดิมก็กระทืบเขาที่ก็กระทืบพูดจาไม่เข้าหูอะไรประมาณนี้ก็อยู่ไปเรื่อยๆก็ย้ายมาที่แดน3ระเบิดแดนแดน7เขาระเบิดแดนเป็นแดนแรกรับเขาก็เอาพวกเราเนี่ยย้ายมาที่แดน3ก็อยู่ได้ประมาณก็ได้ไม่กี่เดือนก็ไปต่อยเขาอีก
จะต่อยเขาเรื่องอะไรฮะ
ตอนนั้นที่สูบยาหูแม่งเพี้ยน
หูแว่วอีกแล้ว
แววได้3ทีเองไอสัตว์เช้ามาย้ายแดนอีกก็ย้ายมาอยู่แดน1ก็อยู่ไปเรื่อยๆก็โอเคนะแดน1ก็ดีขึ้นแล้วก็กลับบ้าน
ไปแดน นี่ครับ
ได้อภัยมา
กลับมาปี
ปี63
ได้ออกมาก็คือรอบนี้ใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะรอบนี้ถึงแบบว่าคิดว่าออกมาเนี่ยจริงๆก็รอบที่ผ่านมาคือออกมาก็ต้องทำต่อออกมาก็ต้องขายต้องเสพถูกไหม
ได้ออก ก็รอบนี้แหละ เราเบื่อข้างในแล้วไงเราใช้ชีวิตข้างในเยอะแล้วเราเข้าตั้งแต่18 17 18เข้าออกเข้าออกจนนี่41แล้วนะ42แล้วเนี่ย
ความคิดนี้มันมาจากใครอ่ะคือ
มาจากลูกไงคือเราไม่ได้เลี้ยงมันนะเรามันเกิดข้างในแล้วเราไม่ได้เลี้ยงมันเราออกมาปุ๊บเราก็อยากจะเลี้ยงมันมันเข็ดแล้วเราไม่อยากจะใช้ชีวิตข้างในอีกแล้วอะ
แล้วทุกวันนี้ออกมาทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ทำรถกับน้องๆเนี่ยด้านทางโค้งเนี่ยก็ทำรถขายมั่งประกอบรถขายมั่งจับรถมาก็ขายอะไรอย่างเงี้ย
มีเมียมีลูกมีครอบครัวที่ดีนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
บวกกับชีวิตแบบว่ามาแบบมาดใหม่ก็คือว่าเลิกทุกสิ่งทุกอย่างนะเกี่ยวยาเสพติดนี่นะนี่ก็คือเรื่องราวของช้างใหญ่นะสนธิอุตโมนะครับผมนี่นะฮะที่ใครหลายๆคนที่รอคอยอยากจะให้ฝากข้อคิดถึงน้องๆหน่อยในทางที่พวกที่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เอาไปคิดนะครับถ้า
ติดตามช่องเราอยู่ฮะ
ขอบคุณครับที่ติดตามครับที่ให้กำลังใจครับอยากจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเข้าไปข้างในเพราะข้างในโลกมันแคบข้างนอกโลกมันกว้างเราสามารถที่จะไปไหนก็ได้แต่ข้างในมันไม่ได้นะครับน้องๆก็อย่าไปทำนะครับอันไหนที่ไม่ดีหรือว่าอันไหนที่เลวๆร้ายก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับพยายามห่างๆมันจะได้ไม่เข้าไปอยู่ข้างใน
EP นี้นะครับเป็น EP ที่ผมบอกตรงเลยว่าสำหรับผมนะมองว่ามีประโยชน์กับช่องนี้มากมีประโยชน์กับทุกๆคนมากที่ดูอยู่นะข้างในคุกหากใครทำผิดแล้วพลาดพลั้งไปนะไปเจอคนแบบนี้นะคือผมต้องขอบคุณนะพี่ช้างก่อนนะว่าที่มาถ่ายทอดเป็นวิทยาทานในแง่มุมของอาจจะเป็นมองว่านิสัยไม่ดีในการที่ไปกระทืบเขาเกือบตายไปการที่ไปเตะเขาไปจ่ายยอดเขาแต่สำหรับผมเนี่ยในวันนี้มีประโยชน์แก่น้องๆที่ดูนะถ้าลองน้องได้ก้าวผิดไปหรือว่าพลาดพลั้งเข้าไปข้างในเรือนจำถ้าสมมติน้องเป็นไปเจอวันแรกเจอคนแบบนี้นะน้องถึงขนาดจะเสียชีวิตได้นะครับ
ครับผม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เรื่องที่เขาเล่ามานี่คือ
เรื่องจริงทุกอย่าง
มันเป็นอย่างนี้นะคุกนะครับเขาไม่มีเลือกนะครับว่าน้องจะคือใคร
ใช่
ว่าน้องมาจากไหนน้องลูกเต้าเหล่าใครถ้าคุณพูดไม่เข้าหูเขานิดเดียวคุณโดนนะเนี่ยการที่แบบคุณต่อยกันโดยที่เรื่องแค่ดูโทรทัศน์นี่หน่อย
ใช่ ใช่ครับ อืมใช่จนเกือบตาย
แต่ คุณไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วคุณทำไปแล้วโดนคนคุมในห้องจะทำอะไรบ้างในเคสแบบนี้คือเสียชีวิตไป3วิกี่นาทีนะ
5 นาที
5 นาทีเหมือนตายแล้วเกิดใหม่คนคนนั้นโชคดีมากนะแต่น้องอาจจะไม่โชคดีเหมือนคนคนนั้นนะครับฝากไว้ด้วย
ใช่ ใช่
EP นี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมกับช้างใหญ่สนธิอุตโมก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ